ครับสวัสดีครับแฟนๆลุยสาน Channel นะครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วกับผู้กอบนะครับในช่องลุยสาน Channel นะครับมื้อนี้เดี๋ยวสิพามา สำรวจนะครับในการลงหัวเชื้อไปแล้ว นะครับก็ได้ประมาณ2อาทิตย์แล้ว นะครับ กับต้นยางนา มื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นยางนานะครับในคลิปที่แล้วนี่สิเป็นคลิปของ เห็ดตับเต่านะครับการลงเชื้ออยู่เห็ดตับเต่าซึ่งลงกับต้นสโหนอยู่ทางหลังผมนี่แหละ นะครับแต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงของต้นยางนานะครับอยู่ในโดม ครับอยู่ในโดมว่าการเปลี่ยนแปลงของ ต้นยางนาสิเป็นจังได นะครับหลังจากการลงเชื้อไปแล้วแล้วก็เอาลงทอนะครับปฏิกิริยาการเปลี่ยนแปลงของเขาเป็นจังได นะครับหลังจากลงไปแล้วนะครับ2อาทิตย์นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับก็หลังจากที่ เฮาได้ลงหัวเชื้อไปแล้วนะครับ แล้วก็เอาต้นไม้ลงทอนะครับก็สิเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขานะครับก็คือ การเจริญเติบโตของต้นนะครับ ผมว่าอยู่ในโดมขอบนี่สิดีนะครับ สิดี นะครับ เบิ่งลักษณะแล้วนะครับ การจำกัดหรือ การจำกัดบริเวณนี่นะครับหรือควบคุมนะครับ จำกัดพื้นที่นะครับ ก็สิเป็นการดีกว่าที่จะบ่จำกัด นะครับ เบิ่งจากต้นแล้วนะครับ ต้นของเฮานี่ การแตกยอดแตกหยังนี่ ค่อนข้างที่จะสวย นะครับค่อนข้างที่จะสวย นะครับ นี่แหละครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ลำต้นดูแข็งแรงดี นะครับการแตกยอดแตกใบ นะครับ ที่ลงเชื้อไปแล้วนะครับลงเชื้อไปแล้วที่นี่ก็เหลือแค่ หากฝอยเขาฟู่แค่นั้นเอง นะครับตอนนี้เบิ่งแล้ว ก็หากก็เริ่มออกมาหากินแน่ นะครับแต่ว่าก็บ่เต็มที่ปานใด นะครับอันนี้ก็ต้องรอนะครับก็ต้องรอให้ต้นเขาแข็งแรงแล้วก็หากฝอยเขาเดิน นะครับ นี่นะครับ การแตกยอดแตกใบแตกกิ่งของเขานี่ค่อนข้างที่จะสวย ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียว นะครับ อันนี้จะเป็นการบังคับนะครับเนาะแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิโดยการเอาใส่โดมขอบนะครับ ก็เป็นการว่าจะบังคับออกนอกฤดูกาลเบิ่งว่า สิออกได้ดีปานใด นะครับโดยการใส่ต้นเลี้ยงนะครับ ต้นยางนานะครับนี่ต้นยางนา นะครับ นะครับ แต่ละต้นของเขานี่ การแตกใบแตกยอดแตกกิ่งของเขานี่ ค่อนข้างที่จะสวยสมบูรณ์ นะครับ ก็คือจริงๆแล้วการควบคุมอุณหภูมิหรือ การจำกัดพื้นที่นี่เป็นการดีนะครับ ต่อพืชนะครับ ต่อพืชเพราะว่าคันมีความชื้นนะครับ 60% ขึ้นไปนี่ นะครับมันก็สิเฮ็ดให้ ต้นไม้ของเฮานี่มันสวยมันงามมันเจริญเติบโตได้เร็ว นะครับเป็นการบังคับอีกวิธีหนึ่งในการเลี้ยง นะครับในการเลี้ยง ส่วนเชื้อเห็ดนั่นก็สิตามมานะครับถ้าเกิดว่าต้นแข็งแรงนะครับรากฝอยเดินได้ดี นะครับ ก็ถือว่าเป็นการดีแล้วนะครับเป็นการดีแล้วก็ ต้นไม้ของเฮาแล้วก็เห็ดของเฮาก็เป็นการเจริญเติบโตได้ดีคือกัน นะครับเดี๋ยวค่อยรอลุ้นนะครับเดี๋ยวค่อยรอลุ้นต่อไป ก็สิเอามาให้พี่น้องเบิ่ง เป็นระยะระยะนะครับก็อย่าฝ่าเบื่อกัน นะครับ ส่วนต้นสโนผม เบิ่งที่ละครับ ยังงามเลย สูงเลยทีเดียวนะครับ สูงเลยทีเดียว นะครับ อีก2ท่อนี่ว่างนะครับเดี๋ยวก็สิเอามาลงอีกนะครับเดี๋ยวก็สิมาลงใหม่ นะครับ จังใดก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามเนาะ คันผู้ใดสงสัยหยังก็ลองติดต่อสอบถามเขาเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ ครับคันผู้ใดสนใจเนาะก็ลองติดต่อสอบถามเขามาเบิ่งนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็พอสมควรแล้วนะครับพี่น้องก็ครูก๊อฟมื้อนี้ก็ต้องขอ อำลานะครับไปก่อนเดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็เดี๋ยวสิเอาการเปลี่ยนแปลงต่างๆนี่มาสู่พี่น้องเบิ่ง นะครับ จังใดก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามในครั้งนี้นะครับท่านผู้ใดมีข้อสงสัยใดๆนะครับก็ ติดต่อสอบถาม นะครับได้ที่ 088 472 2990 นะครับ 088 472 2990 และ 090 910 1990 นะครับรวมไปถึงการ สิสอบถามเรื่องหัวเชื้อของเห็ดนะครับตอนนี้มีอยู่6เชื้อด้วยกันมีเห็ดระโงกเห็ดเผาะเห็ดก่อเห็ดไข่ นะครับเห็ดตับเต่าหรือเห็ดโคน นะครับ อันนี้เราก็ลองสิสอบถามเกี่ยวกับสาขานะครับอยู่ใกล้หม่องใดก็ลองสอบถามเข้ามาเบิ่งอยู่ใกล้หม่องใดก็สั่งซื้อหม่องหันนะครับกับหัวเชื้อนะครับหัวเชื้อของครูกอบนะครับ เอาเป็นว่าID LINE อีกตัวหนึ่งใน ID LINE นะครับ ID LINE จะเป็น 090 910 1990 นะครับนั่นคือ ID LINE ช่องทางหนึ่งที่สิ ประสานกันนะครับประสานกันติดต่อกันนะครับเนาะเอาเป็นว่าจังใดนี่ คันผู้ใดมีข้อสงสัยนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ นะครับสำหรับมื้อนี้ครูกอบต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้แน่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูกอบนะครับหาเทีย ได้มี ข่าวดีๆมาบอกกับพี่น้องว่ามื้อนี้เฮ็ดออกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอลุ้นอยู่ครับเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจังใดก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับ